เอาละครับ สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ ก็วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับกับ Rider World นะครับ เพราะวันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับ สองจุดห้า ซึ่งก็โดยรวมครับอ่า อัปเดตนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการปลดร่างใหม่ของ Rider อย่าง Agito นะครับ แล้วก็วิธีการอัปเดต Agito นะครับผมอัพร่างเนาะ Agito เนี่ยจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ใช้ระบบการอัพร่างเหมือนกับคูกะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวอย่างหินนะครับ อัปเกรดผ่านหินนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคูกะ อันนี้คือ Agito นะครับ ซึ่งวิธีการอัพ Agito ครับ มันจะอัพเหมือนกันเลย แต่ว่า stat เนี่ยมันจะตันที่ สิบ กับ ห้า นะครับ ซึ่งมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของคูกะนะฮะ นั่นหมายความว่ามันจะอัพไวกว่าเดิมนะครับ ทีนี้นะครับคำถามก็คืออาจจะเกิดขึ้นว่าของที่มันใช้อัพเนี่ยครับมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ มันก็จะมีเป็นพวก Red อ่า Red อ่า Emperor นะครับ Blue Sapphire นะครับ ซึ่ง มันเป็นหินตีบวก สอง อันที่เรารู้กันอยู่แล้ว เงินใช้น้อยนิดหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะใช้กันเลยก็คือจะเป็นของใหม่นะครับ อย่างของที่เป็นชื่อว่า Awaken Embers นะครับ อ่ะ แล้วก็ Lost Soul ด้วย Lost Soul เรารู้กันอยู่แล้วนะครับคำถามคือ Awaken Ember นะครับ มันสามารถหาได้จากไหนใช่ไหมครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมมองว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะหามันได้ยังไงดี เพราะว่าถ้าให้ถ้าให้ผมพูดตามตรงนะ Awaken Ember นะครับ มันสามารถหาได้หลายทางมากครับ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถหาได้จากตัวของ Trial ของ Trial Daguba ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะไปทำ quest บาง quest ก็ได้นะครับ ซึ่ง quest ที่มันได้อย่าง Awaken Ember เนี่ย มันเยอะมาก มันมีประมาณ สามถึงสี่ quest ครับ แล้วที่เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้ามันมีเยอะอย่างเงี้ย วิธีการไหนที่เราสามารถใช้ฟาร์มได้ดีที่สุดนะครับ แน่นอนนะครับ หลังจากที่ผมลองมานะครับ ก็จะมีช่องแชทหลายคนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนใน Discord นะครับ พยายามบอกว่าวิธีการนะครับที่ฟาร์มหิน Awaken Ember ได้ง่ายที่สุดนะครับผม ก็คือวิธีการทำ quest วนครับ แต่มันจะมี quest วนอยู่ quest หนึ่งครับที่มันสามารถทำได้ง่ายมากๆนะครับ อ่า นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับ นอกจาก quest นี้แล้วนะครับ อ่า quest เนี่ย นอกจากได้หินแล้วนะครับ มันจะได้ตัวอย่าง Lost Soul ด้วย ซึ่ง Lost Soul นะครับ มันจะเป็นของที่สำคัญมากในการอัปเดตเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาตรงนี้นะครับ วิธีการหาเลยก็คือเราจะมาตรงที่ เอ็น พี ซี อย่างโซอิจินะครับ ซึ่งตัวเนี้ยคือหลายๆคนนะครับผม ผมตอนแรกก็มองว่ามันเป็น main quest ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวละครที่มี quest วนอยู่นะครับ แต่ว่าให้ทุกคนครับมารับ quest กับตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นหัวข้อว่า challenge นะครับ อ่า กด quest นะครับ จากนั้นครับตัวละครเราเนี่ยจะรับของมานะครับ จะรับเป็นตัวอย่าง Agito's Rule นะครับ มันจะเป็น quest วนครับ ซึ่งของของที่เราจะได้คืออ่า Blank Stone สิบหก อันครับผม มีเป็น Shocker Fragment หนึ่ง อันนะครับ มีเป็น Ember สี่ เป็น Lost Soul สี่ ซึ่งพูดตามตรงมันค่อนข้างที่จะเยอะครับ แล้วก็เงื่อนไขการทำคือง่ายมากก็คือให้ตี Agito เลเวล เก้าสิบ คำถามคือ Agito เลเวล เก้าสิบ สามารถตีได้จากตรงไหนนะครับ ตามผมมานะฮะ คือ Agito เลเวล เก้าสิบ จะอยู่ในโซนพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นโซนใหม่นั่นเอง โดยการที่เราต้องมาตรงนี้ครับ อ่า เราคุยกับโปเต้ตัวนี้ครับ กด sign up ครับ กด pay ตัวเราจะถูกวาร์ปไปที่ พื้นที่พิเศษนะครับอ่าตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับก่อนที่เราจะเสกนะครับเราจำเป็นที่ต้องมี blank stone อยู่แล้ว สิบหก อันนะครับอย่างก่อนหน้านี้คือเราอาจจะต้องไปฟาร์มเพิ่มมานิดนึงนะครับเราอาจจะเป็นฟาร์มตัวอย่างมอนที่อยู่ตรงนู้นก็ได้ครับอยู่ใน map ก็ได้ก็มีโอกาส drop อยู่เช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะครับเราเดินมาเสกตรงนี้ครับ อ่าผมมีอยู่ สิบหก อันพอดีนะครับจุดที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้นั่นเองอ่าผมจะจ่ายไปนะครับ สิบหก อันในการเสกเป็นบอสอย่างอากิโตะมานะครับทีนี้นะครับเราก็ต้องจัดการนะครับผมอากิโตะไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่านะครับก็ตีไปครับ อ่า mana หมดนะครับ ขอดูด mana แป๊บอ่านะฮะ มา ครับก็ พูดตามตรงคือไม่ค่อยยากมากนะครับ นะฮะ โอเค stamina หมดอีกแล้วนะครับ อ้าว ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆนวดไปครับบอสจะมีประมาณ สามถึงสี่ phase ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะฮะ แล้วก็ค่อยๆเล่นกันไปนะครับ โอเค โอเคนะประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะก็เวลาเราชนะเราก็จะสุ่มของนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราขอแค่ว่าต้องเอา quest ให้เสร็จก็พอนะครับอ่าทีนี้ครับพอ quest เสร็จนะฮะ พอ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้หินมานะครับเราจะได้ blank stone มา สิบหก อันคืนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราทำ quest นี้นะครับเราสามารถเอาของรางวัลเนี่ย blank stone สิบหก อันไปเสกอากิโตะครับแล้วก็ฟาร์มวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับส่ง quest ตีมอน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 จนหินของเราครบครับอ่าพอหินเราครบปั๊บนะครับเราก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อได้เลยนะครับอ่ะอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ อาจจะประมาณนี้อ่านะครับขึ้นมาหกแล้วนะครับจากนั้นก็ขาดอะไรก็ฟาร์มต่อนะครับอ่าอย่างที่ผมฟาร์มผมขาดไปอย่างตัวพวกลอสโซนะครับก็อาจจะต้องไปฟาร์มเพิ่มเพราะว่าได้ quest ละสี่อันใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับคำถามต่อมาครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับผม ผมสู้อากิโตะไม่ได้ครับตัวผมมันไม่ค่อยดีนะครับจะมีอีกวิธีหนึ่งครับเลยคือเราสามารถลง dungeon ดากูบ้านะครับตรงนี้เนาะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือ dungeon ดากูบ้าครับมันมีโอกาสที่จะ drop นะครับผมตัวอย่าง Seed of Evolution ซึ่งผมไม่มีเนาะทำไมถึงสำคัญนะครับ Seed of Evolution นะครับเราสามารถนำมา ตรงนี้นะครับ extract ตรงนี้คือเราเอามาย่อยได้ครับซึ่งเวลาเราย่อยเนี่ยเราจะได้เป็น ตัวอย่าง Awaken Ember สิบหก อันนะครับ สิบหก อันนะครับ จะได้เป็น Awaken Ember สิบหก อันนะครับ ต่อ Seed of Evolution หนึ่ง อันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราตี Agito ไม่ไหวไปตีตัวอย่างดาโกบ้าแล้วก็รอให้เศษนะครับผมตัวอย่าง Seed of Evolution drop มาก็ได้ครับ แล้วก็เอามา craft กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็วิธีการอัพ Agito นะครับที่แบบว่าไวๆนะครับ จะเป็นยังไงบ้างก็โดยรวมมีแค่นี้นะครับ จริงๆมันมีหลายวิธี แต่ว่าผมเลือกเอาวิธีที่ไวที่สุดให้ทุกคนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาเวลาเองเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม